สุสิสุสังอรหังสุขโต อรหังพุทธสังมิ พระคาถาหัวใจผีหรือพระคาถาเรียกผี ที่ชมอยู่ในขณะนี้คือโหงพรายหรือพูดพรายพูดผี อันได้ทำการจัดสร้างขึ้นโดยพระอาจารย์หนูแห่งวัดโพธาเตียน กรุงเทพมหานครเมื่อประมาณ 2480 ถึง 85 พระอาจารย์หนูนี้ท่านเป็นคนเขมรนะเป็นชาวเขมรคำว่าเขมรนั้นในยุคนั้นก็ไม่ได้บันทึกไว้ชัดเจนว่าท่านเป็นเขมรที่มาจากกัมพูชา หรือว่าเป็นเขมรในไทยแถวสุรินทร์ศรีสะเกษเพราะเหตุว่าคำว่าเขมรเขมรหรือคุณไสยของเขมรที่ว่าแรงๆเนี่ย ไม่ใช่เขมรในกัมพูชานะเป็นเขมรในไทยของเรานี่แหละ เขมรแถวสุรินทร์ศรีสะเกษและโดยเฉพาะบรรดาเชื้อสายกุย นะหรือว่าส่วยนะ พวกนี้จะเรืองเวทวิทยาเหตุเพราะว่าพวกชาวกุยหรือชาวส่วยนี่ชำนาญการเลี้ยงช้างบังคับช้าง และโดยเฉพาะในยุคโบราณเนี่ยผู้ที่จะเลี้ยงช้างได้บังคับช้างได้เนี่ย จะต้องเรียกว่าเป็นสุดยอดแห่ง ไสยเวทกันเลยทีเดียวเรียกว่าจะต้องเป็นผู้เรืองเวทหรือจอมขมังเวทเท่านั้น จึงจะสามารถบังคับช้างเลี้ยงช้างได้เพราะช้างเป็นสัตว์ป่าที่ค่อนข้างดุร้ายและเป็นสัตว์ใหญ่ การที่บังคับสัตว์ใหญ่นั้นจะต้องประกอบด้วยไสยเวทพุทธาคมต่างๆนะให้ดูในประวัติศาสตร์ของไทยได้เลยตั้งแต่ครั้งอยุธยา ผู้ที่ชำนาญการเลี้ยงช้างนั้นล้วนเป็นผู้เรืองเวททั้งสิ้น นะ เมื่อท่านพระอาจารย์หนูท่านได้อุปสมบทแล้วนะศึกษาพระธรรมวินัยเป็นที่เข้าใจแล้วท่านก็ออกเดินธุดงค์ไปทั่วหมด และได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดโพธาเตียนและตั้งแต่ 2480 282 ขึ้นมานั้น โลกเกิดความวุ่นวายเกิดสงครามไปทั่วหมดเรียกกันว่าสงครามโลกนะสงครามโลก บรรดาทหารหาญของไทยเนี่ยจะต้องไปร่วมรบในสงครามต่างๆค่อนข้างที่จะมาก ฉะนั้นบรรดาเกจิคณาจารย์ทั้งหลายในยุคนั้นจึงได้พากันสร้างพระเครื่องและเครื่องรางต่างๆขึ้น วัตถุมงคลต่างๆเพื่อแจกเป็นขวัญกำลังใจแด่ทหารหาญและแจกชาวบ้าน ทั่วไปนะเหตุเพราะว่าเกิดทุพพิกภัยขึ้นนะ ข้าวยากหมากแพงเกิดการปล้นสะดมเกิดการทำร้ายกันขึ้นนะเรียกว่าแผ่นดินแทบจะลุกเป็นไฟ สิ่งที่จะยึดเหนี่ยวทางใจได้ก็คือพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของเกจิคณาจารย์ต่างๆนี่แหละคุณของไสยศาสตร์คุณของไสยศาสตร์นี่ช่วยบ้านเมืองให้รอดมาหลายครั้งหลายคราตั้งแต่กรุงศรีอยุธยามาจนถึงรัตนโกสินทร์ยุค ต้นๆและก็มาจนทั้งยุคสงครามโลกที่ผ่านมาเมื่อประมาณ80 ปีเศษนี้นะ ซึ่ง บรรดาเครื่องรางและพระเครื่องที่ท่านพระอาจารย์หนูท่านสร้างนี้ท่านจะเน้นใช้มวลสารแบบโบราณสายของท่านที่ศึกษามาก็คือใช้กระดูก ผงกระดูกผงขี้เถ้าหรือว่าผงเถ้าอังคาร108ป่าช้าหรือ7ป่าช้าอะไรก็แล้วแต่ นำมาป่นผสมกันผสมเป็น ชนวนมวลสารสร้างขึ้นมาและโดยเฉพาะรูปภูตรูปพรายนี้ท่านสร้างขึ้นในยุคต้นต้น ยุคต้นๆของท่านจะสร้างเป็นพรายเป็นผีทั้งหมดนะสร้างจำนวนน้อยต่อมานั้นท่านสร้างเป็นรูปพระปิดตาแบบต่างๆแล้วก็ยังมีเป็นพระพิมพ์ต่างๆเป็นสมเด็จเป็นลีลานางพญาเป็นขุนแผนมีทั้งหมดนะแต่พรายหรือรูปภูตรูปพรายนี้มีจำนวนน้อย